สามีภรรยาคู่บ่าวคู่สาว เมื่อแต่งงานกันแล้วก็จะต้องดูแลกันไปจนกระทั่ง สิ้นอายุไข ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้ทำความผิดอะไร ก็จะต้องมีความซื่อสัตย์ต่อเขา แม้แต่ยามเจ็บป่วยต้องดูแล มีอะไรกินก็จะต้องเป็นห่วงกัน หรือถ้าเจอเคราะห์กรรมต่างๆ ความยากจนก็ดี ความแตกของหมู่ญาติก็ดี หรือความหายนะที่เกิดกับสามีหรือภรรยาก็ดี ยิ่งจะต้องดูแลกันใกล้ชิดมากขึ้น หรือแม้แต่กระทั่งเขาพิกลพิการไป ก็ต้องดูแลยันสิ้นชีวิต ถ้ารักกันจริงเราก็จะเห็นตรงนั้น เลยแม้แต่จนกระทั่งจากโลกนี้ไปแล้วบางคนก็ไม่แต่งงาน หรือบางคนถ้าเกิดว่าสามีภรรยาจากไปเนี่ย ควรที่จะต้องเกินร้อยวัน คือทำบุญร้อยวันก่อน เพราะอะไร เพราะบางทีสามีหรือภรรยาที่ตายไปแล้วยังไม่ไปเกิด เมื่อไปเห็นเราแต่งงานวิญญาณเขายังอยู่ เขาจะเสียใจและก็จะโกรธ ฉะนั้นทางที่นานที่สุดก็คือสามเดือน หรือทำใจได้ก็เกินกว่านั้น เคยมีภรรยาที่รักกันจริง แล้วก็จนที่สุดในโลก จนยังไงก็ตามไม่ยอมเลิกลากัน ดูแลกันไปตลอดชีวิต เป็นการบันทึกอยู่ในพระไตรปิฎกบนโลกนี้ว่าเคยมีเรื่องแบบนี้มาแล้ว ก็คือในสมัยพระพุทธเจ้ามีสามีภรรยาคู่หนึ่ง เมื่ออยู่กินกันมาแล้ว ด้วยความที่ไม่ได้ทำบุญไว้ ก็มีแค่ผ้าผืนเดียว ไม่มีสตังค์ซื้อผ้า แต่ข้าวปลาอาหารมีกินไม่รู้เป็นเวรกรรมอะไร ข้าวปลาอาหารพอมีกินแต่เสื้อผ้าไม่มี ถ้าภรรยาจะออกจากบ้าน สามีก็ต้องแก้ผ้าอยู่บ้าน ถ้าสามีออกจากบ้านภรรยาก็ต้องอยู่บ้านคนเดียว ออกไปไหนไม่ได้ วันหนึ่งสามีก็บอกภรรยาว่า เออ ตอนเย็นเนี่ยคนเขาพากันไปฟังธรรมไปวัดกัน พี่อยากจะไปฟังธรรมตามเขาบ้าง เพื่อจะได้อะไรดีๆมาพัฒนาบ้านเรา ภรรยาก็บอกว่าอ้าวพี่ไปได้เดี๋ยวฉันจะอยู่ อย่างนี้เองไม่มีเสื้อผ้าใส่ก็แอบอยู่บ้านเนี่ยใครมาก็ไม่ต้อนรับหรอก เมื่อสามีไปฟังธรรมพระพุทธเจ้าท่านก็เทศไปเรื่อยๆเทศนายคนนี้เกิดความศรัทธานายคนนี้ว่าชื่อว่าจูเรกสาดกแปลว่าผู้มีผ้าผืนเดียวหรือผ้าท่อนน้อย เมื่อฟังไปแล้วเกิดศรัทธาเลื่อมใสคิดว่าโอ้เรานี่ยากจนอยากจะทำบุญจังจะได้มีอานิสงส์ แต่คิดว่าถ้าเราทำบุญด้วยผ้าผืนเนี้ย เราก็หาสามารถอะไรปิดกายพออยู่ได้ แล้วภรรยากลับไปแล้วภรรยาจะเอาอะไรใส่ล่ะก็เปลือยกายทั้งคู่เลยยุ่งเลย ก็ฟังธรรมไปจนทั้งเวลาเที่ยงคืนเกิดศรัทธาขึ้นมาอีกแล้ว เอ๊ะทำบุญดีหรือไม่ทำบุญดี ใจหนึ่งว่าเออถ้าทำไปแล้วภรรยาก็ลำบากเราเองก็ลำบากอ่ะยังไม่ต้องทำเมื่อฟังธรรมของพระพุทธเจ้าไปจนถึงสว่าง เกิดความเลื่อมใสว่าเป็นอย่างไรเป็นกันขอทำบุญด้วยผ้าที่มีผืนเดียวนี่แหละ ตัดสินใจ ลุกขึ้นไปถวายผ้าที่พระบาทพระพุทธเจ้าที่พระองค์กำลังเทศอยู่ พระองค์ก็รับผ้านั้นไว้ เพราะว่าพระราชาที่มาฟังวันนั้นก็เห็นว่าไอ้ห่านี่หนาวจะตายแล้ว มันมีเสื้อ อยู่แล้วมันก็ถอดทำบุญกับพระพุทธเจ้ามันเป็นใครวะ ก็บอกแกเป็นใครก็บอกผมเนี่ยมีผ้าผืนเดียวแต่ศรัทธาอยากจะทำบุญ พระราชามองเห็นก็เฮ้ยทหารเอาผ้ามาให้มันเดี๋ยวหนาวตาย ได้ผ้า นายคนนี้พอได้ผ้าแล้วก็เอาผ้าที่ได้มาเนี่ยบูชาพระพุทธเจ้าไปอีกขอถวายพระพุทธเจ้าทั้งหมดเลยแล้วแต่พระองค์จะไปแจกคนยากคนจน ก็เกิดความศรัทธาพระราชาบอกเอาไปให้มันอีก เอาไปให้ก็ทำบุญอีก เมื่อทำอย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสว่า เธอขจัดความตระหนี่ ได้ ทันเวลาพอดี ถ้าเกิดว่าเธอถวายตั้งแต่หัวค่ำนั่นน่ะเธอจะได้ผ้าอานิสงส์ถึงสิบหกคู่ ถึงแปดคู่ ถ้าถวายในตอนเที่ยงคืนเธอจะได้สิบหกคู่ แต่นี่เธอทำตอนช่วงสว่างมีศรัทธาช่วงสว่างตัดความตระหนี่ได้ในช่วงสว่างเธอจึงได้แค่ผ้าสี่คู่ได้ไปใช้เนี่ยได้ไปแบ่งกับ ภรรยาไว้ใช้ นี่ฉะนั้นจะต้องรู้จักตัดความตระหนี่เวลาทำบุญเนี่ยจะต้องตั้งใจจริงๆตั้งใจก็คือมีศรัทธามีความเลื่อมใส นะทำโดยที่ไม่หวังตอบแทนทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์เนี่ยอานิสงส์ก็จะเกิดขึ้นไว และเวลาทำเนี่ยอย่าไปคิดว่าต้องได้อานิสงส์อย่างนั้นอย่างนี้มากไม่ได้ทำคิดว่ามันเป็นความดีทำแล้วปลื้มปิติใจเราได้ไว แต่ถ้าเราทำไปแล้วไปคิดว่าอยากได้อย่างนั้นอย่างนี้นี่มันเกิดความโลภแล้วมันได้อานิสงส์ช้าเจริญพร